ผมมีเรื่องที่จะพูดให้กับ ท่านผู้บัญชาการท่านแม่ทัพภาคหนึ่ง พลโทอมฤตบุญสุยา กรุณาอย่าโกรธผม กองทัพภาคหนึ่ง กองทัพภาคหนึ่งผมฟันธงลงไปได้ว่าผูกพันกับผลประโยชน์ชายแดนมากจนเกินไป ล่าสุดกองทัพภาคหนึ่ง ให้เปิดด่านที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด แล้วยังเสือกไปบอกให้เขมรบอกให้เปิดด้วย ท่านผู้ชมครับผมอับอายขายหน้าชิบหายเลย คุณอมฤต ผมไม่รู้เป็นฝีมือคุณหรือเปล่านะแต่คุณทำได้ยังไง ถ้าคุณบอกว่าควรที่จะเปิด คุณเอาเรื่องนี้มาแล้วถกเถียงกัน เพราะอะไรแต่ไม่ใช่คุณไปเปิดแล้วคุณไปบอกเขมรให้เปิดด้วย ผมรับไม่ได้จริงๆ ขณะที่ทัพภาคสองตำรวจของเขาทหารของเขาไปเหยียบกับกับดักระเบิดของเขมรจนขาขาด แต่ภาคหนึ่งของคุณเสือกจะไปขอให้เขมรมันเปิดด่านเพราะเขาคุณจะไปเปิดด่านเพราะคุณบอกว่าจะได้มีสินค้าไหลเข้าไปหาเขมรได้ ทุเรศชิบหายเลยท่านท่านแม่ทัพ ผมไม่รู้ท่านคิดได้ยังไง อ่ะผมเอารูปให้ดู ท่านอย่าโกรธผม ผมชื่อสนธิ ลิ้มทองกุล เจ้าของวลีความจริงมีหนึ่งเดียว ใช้ธรรมของหลวงตามหาบัวนำหน้า อะไรที่ไม่ใช่ความจริง ผมไม่พูดแต่ถ้าอะไรเป็นความจริง ให้คุณเป็นผบ.ทผบ.ทบผมก็จะพูด สำหรับผมและมันมีความหมาย ท่านผู้ชมรู้มาขอเอาเล่าประวัติพลโทอมฤตให้ฟัง เป็นลูกศิษย์เอกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สมัยที่พลเอกประยุทธ์เป็น นายกรัฐมนตรี พลโทอมฤตนี้เป็นหัวหน้าศูนย์รักษาความปลอดภัย ให้ ท่านผู้ชมไม่สังเกตหรือว่า เวลาประชาชนบริจาคเงินมาให้กองทัพภาคสอง หลายคนที่ ยังเดินในทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ ไม่รู้เรื่องข้อเท็จจริงซึ่งผมไม่ตำหนิเขา เขาจะไปรู้เรื่องดีถ้าผมได้ไง บอกว่าต้องแบ่งเงินบริจาคก้อนนี้ให้กองทัพภาคหนึ่ง ด้วยได้ไหม ผมพูดกับอาจารย์ปานเทพผมบอกให้อาจารย์ปานเทพ ภาคหนึ่งนี่ผลประโยชน์เยอะนะ ทหารภาคหนึ่งนี่มีเงินมีทองไม่ใช่ไม่มีเงินไม่มีทองนะ ไล่ไปเลยนะ เอาเฉพาะด่านจันทบุรีกับตราดนี่เท่าไหร่ละ เปิดด่านที จะมาอ้างว่าทำไม่มีการค้าขายตามปกติ คุณคิดจะเปิดผมไม่ว่าแต่คุณเอาเรื่องที่คุณคิดจะเปิดมาพูดคุยกันก่อนได้ไหม เข้าสภากลาโหมก่อน คุยกับบตบก่อน ไม่ใช่คุณจู่ๆคุณไปเปิดเลยแล้วคุณไปบอกฝั่งเขมรให้เปิดด้วย เป็นเรื่องที่ผมอับอายขายหน้าชิบหายเลยว่าทำไมทหารไทยแม่งถึงเป็นอย่างนี้ แล้วเป็นถึงแม่ทัพภาคหนึ่ง คุณต้องมีคำตอบมานะ พลเอกทรงวิทย์ผู้บัญชาการฐานสูงสุด ท่านเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ท่านอยากเปิดด่านเหลือเกิน ท่านให้สัมภาษณ์ ท่านบอกว่า พูดแบบเท่ การรักษาอธิปไตยของชาติเป็นสิ่งที่เราครอบครองอย่างยาวนานตามแผนที่การปฏิบัติกัน อย่าให้มีการพูดจากันในแบบทวิภาคีต่อไปในอนาคต ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับ ท่านจะพูดจาแบบทวิภาคี อยากพูดก็พูดไป แต่ สิ่งที่เขมรมันรุกแผ่นดินไทยอยู่ทุกวันนี้วางกับระเบิดอยู่ทุกวันนี้ ท่านจะว่ายังไง มีแต่เราต้องจัดการกับเขมรที่มันมารุกเราก่อนให้มึงถอยออกไป แล้วมึงต้องรับผิดชอบในการวางกับระเบิดเพราะมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวาง พื้นที่ช่องบกมันเป็นพื้นที่ของประเทศไทย ท่านพูดได้ยังไง มีหนำซ้ำ ท่านทะลึ่งพูดออกมาอีกว่า อยากเห็นการเปิดด่านเพื่อให้การค้าขายการเดินทางข้ามแดนสะดวกมากยิ่งขึ้น การเจรจาเปิดด่านเราควรเปิดพร้อมกันดีหรือไม่ ท่านไม่รู้เลยหรือว่าการปิดด่านนั้นก็คือการกดดันเขมร แล้วท่านคุณทรงวิทย์ผู้บัญชาการสูงสุดท่านคิดยังไงกับ ท่านแม่ทัพภาคหนึ่งล่ะ ก็ที่ไปเปิดด่านไงที่จันทบุรีกับตราดแล้วขอให้เขมรเปิดด้วยแล้วโดนมันตอกหน้ากลับมาบอกกูไม่เปิดถ้ามึงจะเปิดมันพูดเลยนะก็เปิดทั้งหมดทุกด่าน <coughs> ศักดิ์ศรีทหารไทยทหารในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทหารไทยของประชาชนไทย ของพวกคุณมันอยู่ที่ไหนวะ